บ้านคุณแพะ อ้า ใครก็ได้ช่วยที เอานี่ไปกินซะเจ้าบ้า นี่แน่ โอ้โห ว้าว บะบ้าน พอแอะแพะ เฮ้ย มีใครอยู่ไหม โอ้โหยกำแพงแพนเค้ก เฮ้ยจุกรู นี่เตาอบชีสเหรอเนี่ย ยำยำอืม อร่อยจังเลย
เส้นทางที่เดินไปยังมีแขนสุดงดงามสามตัว เรามีแขน
มีขาที่
สวยมากเราไม่ได้มัว
เราคือแพะ
เป็นแพะเป็นแพะแพะน่ารักไม่น่ากลัว
มันเป็นโปเหรอ
เหมือนแมลงทั่วไป
จำจีรำจำจีรำจำจีรำจีรำ
ครึ่งโลกจะไปคนดูเธอก็หาอย่างเราไม่เจอ
ครึ่งโลกจะไปคนดูเธอก็หาอย่างเราไม่เจอ
รำจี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 รำ
นี่ใครมันเข้ามาพังบ้านสุดที่รักของเรากันล่ะเนี่ยฮะ
เอาล่ะตอนนี้เรามาหาคนร้ายกันแล้วก็อัดซะ
เดี๋ยวเจอจะขวิดเลย
ซ่อนไหนดีซ่อนไหนดี อันนี้ละกัน
เธอดูข้างในบ้านนะ ฉันจะดูแถวนี้
ได้ค่ะได้ค่ะ
เอาล่ะ อ่าฮะ ตรงนี้ล่ะ
ตรงนี้ไม่มีใคร นี่ก็ไม่มีใคร
กินเสร็จก็หนีเลย
แล้วก็มาปะรูให้บ้านด้วยนะ ให้เสร็จก่อนพระอาทิตย์ตก ไม่ได้ใช้ท่อนสูงไม่ใช้อิฐหรือเหล็ก
เราสร้าง
สร้างบ้านโดยใช้ขนมและก็แพนเค้กชาวบ้านเขารู้กันดีนะ
ฉันก็ดียอดเยี่ยมนะดู
บ้านแพะของเรามีรสชาติ
และน่าอยู่
รัมจีรัมรัมจีรัมรัมจีรัมจีรัม
บ้านเป็นแพนเค้กครึ่งหลังผสมด้วยชีสอีกครึ่งหลัง
มันเป็นแพนเค้กครึ่งหลังผสมด้วยชีสอีกครึ่งหลัง
รัมจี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 รัม
นี่พวกเธอ ถ้าโจรกลับมาอีกเราจะทำยังไงกันดี
งั้นเรามาขอจับตาดูเอาไว้
เอาล่ะ ไม่มีเวลาแล้ว
พวกเรา ได้ยินไหม นอนเป็นขอนไม้เลยนะ ฉันไปเลยอย่าแพ้กินจุเอ้ย ฮะ
ไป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 กันได้เลยทุกคนฉันจะไม่ปล่อยให้มีโจรเข้ามาได้เด็ดขาด
อ่าฮะถ้าเราไม่ผิดอีกสองนาทีเดี๋ยวเธอก็หลับแล้ว
เหมือนเมื่อคืนไง
ไม่มีใครอยู่แล้ว ไม่มีใครอยู่จริงๆ
ตอนนี้ก็รอให้แพ้หลับสักครู่แล้วค่อยหนี นอนเถอะนอนนะเจ้าเด็กดีพระอาทิตย์กำลังหลับไป ฟังเพลงนี้แล้วงีบให้ไวกล่อมเจ้าแพะให้นอนสบาย ปล่อยตาสบายสบายปล่อยเข่าสบายสบายปล่อยขาสบายสบายขาทั้งสี่แล้วจงหลับ ลาก่อนนะคุณแพะขอบคุณสำหรับบ้าน โอ้ยแย่แล้วมากันแล้ว
เยี่ยมเลยไม่ได้ปล่อยให้โจรเข้ามาได้เลยสักคน
เป็นยังไงล่ะก็หนูบอกแล้วงั้นตอนนี้ให้ยายนี่ซ่อมบ้านเองไปเลย
เฮ้ยนี่ไงซ่อมเสร็จแล้ว
เออแม่จ๋า
นี่พวกเธอ โอ้โห นี่พวกเธอไม่ต้องเป็นห่วงนะเชื่อใจฉันได้เลยใช่สัญญาต้องเป็นสัญญาเชื่อได้เลย
ยิ่งทำตัวมั่นอกมั่นใจขนาดนี้ฉันยิ่งไม่ไว้ใจ
จริงเหรอ
ฉันสวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เอาล่ะ นอนเถอะนอนนะเจ้าเด็กดีพระอาทิตย์กำลังหลับไป ฟังเพลงนี้ แล้วงีบให้ไว กล่อมเจ้าแพะให้นอนสบาย ปล่อยตาสบายสบายปล่อยเขาสบายสบายปล่อยขาสบายสบายขาทั้งสี่แล้วจงหลับ
ตื่นสิ ตื่นนะยายซื่อบื้อ
ดีต้องโดนซะหน่อย
นี่ทุกคนน่ะฉันแค่หลับตาแค่แป๊บเดียวเองนะไม่ได้เผลอหลับไปสักหน่อย
มีแพนเค้กหายไปจากกำแพงตรงนี้อีกแล้ว เธอนี่มันไม่เข้าท่าเลยซื่อบื้อจริง พวกเธอไปทำงานซะ เดี๋ยวตรงนี้ฉันจะจับตาดูเองไปไปไปออกไป
ฮะและกับแพ้แก่หูตึงเนี่ยจะให้ไว้ใจได้เหรอ
ไม่มีทาง
นอนเถอะนอนนะเจ้าเด็กดี <gasps> พระอาทิตย์กำลังหลับไป เดินอย่าให้รองเท้าเสียงดัง ให้หลับตาเอาไว้ก่อนนะ ค่อยๆหลีตาลงค่อยๆหลับตาลง หลับตาแล้วนอน นะจ๊ะคนดี
อาฮ่าจับได้แล้วไอ้ตัวดี
อ้าวพวกเรา นี่เด็กผู้ชายนี่
เด็กที่ไหนก็แค่พวกนิสัยเสีย
อย่าคุยหนูนะคุณแพ้ทั้งหมดนี้หนูไม่ได้ตั้งใจหนูไม่มีใครบ้านหนูก็ไม่มีอยู่ด้วยหนูไม่ได้กินข้าวกินน้ำมาสามวันแล้วและเขาพวกคุณก็น่ากลัวมากยกโทษให้หนูนะขอหนูอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวหนูช่วยทำงาน
อ๋อฮะกินบ้านเราแถมยังหลอกเราและตอนนี้ยังจะมาขออยู่กับเราอีกเหรออ๋อไปไกลๆเลย
ก่อนอื่นก็ซ่อมบ้านให้เราก่อนเลยไอ้เต้าตัวแสบ
แล้วก็ไปซะ ถ้าไม่อยากเจ็บตัว
นี่เราจัดการกับเด็กตัวเล็กงั้นเหรอ
เจ้าพวกบ้าพวกนี้วางแผนอะไรกันน่ะ หมาป่ามาแล้วเร็วเข้าคุณแพ้ทุกตัวป้องกันตัวเองเอาตัวรอดให้ไวหนีเร็วเข้า
น้ำมัน ไปดูวิ่งมานี่ แล้วเธอชื่ออะไรคนเก่ง
คอนฟลาเวอร์ฮะ
นั่นก็เด็กดี
มาอยู่ที่นี่กับเรานะ
ที่ทุ่งนามีดอกไม้แหละ
ยังมีแต่ไว้ให้เป่าแถมเราก็จะมีเด็กดีดี
เด็กใจกล้าคอนฟลาเวอร์
และตอนนี้เราอยู่ด้วยกันช่วยกันระวังอันตราย
กินแห้งแข่งกันตอนมื้อเย็น
และตอนเที่ยง รำที่รำรำที่รำรำที่รำที่รำ
ครึ่งโลกจะไปคนดูเธอ
ก็หาอย่างเราไม่เจอ
มันเป็นแพนเค้กครึ่งลังผสมด้วยชีสอีกครึ่งลัง
รำที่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 รำ
นะทุกคน